ครับ สวัสดีครับ นี่ หลังจากประกอบเสร็จแล้วครับ ประกอบลองเบิ่งครับนี่ อืม หลังจากประกอบเสร็จแล้ว นะครับ ทีมงานน้องมิกมิวสิกครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด นี่ น้องมิกมิวสิกนะครับ ส่งตู้มาให้ครับ แปดใบครับ ตู้กลางแหลม นะครับ อืม หลังจากประกอบลองเบิ่งนะครับนี่ อืม ให้เดียวแบบ ประกอบแบบหน้าตรง ประกอบแบบ หน้าโค้งนะครับ หน้าโค้ง หน้า เหลี่ยม ก็ได้นะครับ ประกอบแบบ ไหนก็ได้นะครับ มันมีสลักนะครับ นะครับ มีสลักปรับได้นะครับ หลังตู้นี่ครับ มีเป็นสเปคคอนนะครับ เสียบ นะครับ ขอบคุณน้องมิกนะครับมิวสิกหลายๆนะครับ อยู่ อำเภอนางรอง นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ ที่ให้ความเป็นกันเองกับอ้ายนะครับอ้ายทรายนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบใจน้องมิกมิวสิกครับ ลองทดสอบเบิ่งนะครับ ว่าเอาไปใส่เบิ่งอ้ายว่าซั่นว่า เพราะว่าก็เลยเออ นะครับ เอามาลองเบิ่งนะครับ ประกอบง่ายนะครับ เป็นตู้แขวนนะครับ เออเป็นตู้แขวนนะฮะ ตู้แขวน ตู้แขวนของมิกมิวสิกนะครับ อืมเป็นแบรนด์ของเราเลยครับ เป็นแบรนด์ของเรา เป็นบริษัทของเรา เป็น เป็นโรงงานเราเลยครับ โรงงานเราเฮ็ดเองเลยนะครับ ของน้องมิกนะครับ อืม นะครับ เครื่องเสียงแบบเครื่องเสียง ตู้มือสอง เครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับ อยู่ร้านมิกมิวสิกนะครับ มี มี มีนะครับ นะครับ เอฟ ซี พี่น้องอยากสิได้นะครับ เครื่องเสียงมือสองหรือตู้มือสอง ตู้กลางแหลม แล้วก็เบส ตู้เบส ตู้ซับนะครับ ไปหาน้องมิกได้เลยนะครับ น้องมิกมิวสิกนะครับ อยู่อำเภอนางรอง จังหวัด จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เด้อ นะครับ นะครับ ไปหาได้เลยนะครับ น้องมิกส่งมาให้แล้วนะครับ โอเคแล้วครับ ได้รับของเรียบร้อยนะครับ สุดยอดนะครับ เราจะสิลอง เอา ดอกมาใส่เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นะครับ เพราะว่าเที่ยว เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดโควิดอยู่ เพราะว่ารับงานบ่ได้นะครับ อันนี้มีชุดน้อยชุดใหญ่ นะครับ ตาม ตามเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพมีงบน้อยงบหลายก็จะจัดให้ตามตามงบของเจ้าภาพนะครับ มาเอาเวทีเครื่องเสียงหรือจะเอา ดนตรีนะครับ เจ้าภาพมีงบเท่าใดก็คุยกันได้นะครับทีมงานเราทีมงานบ้านสวนเราก็ บริการนะครับเต็มที่ตามงบเจ้าภาพนะครับ ตามงบเจ้าภาพที่ ว่าจ้างเรามานะครับมีงบน้อยงบหลายก็บอกนะครับทีมงานบ้านสวนบอกลูกบอกหลานได้นะครับเออมีงบเท่านั้นเท่านี้ก็เออสิจัดไปให้ นะครับ อืม ตามกำลังศรัทธาของเจ้าภาพนะครับ อืม ทีมงานบ้านสวนก็บริการให้พี่ให้น้องเต็มที่นะครับอยากจะได้ ดนตรีนะครับเวทีเครื่องเสียงนะครับหรือไฟประดงประดับนะครับ นะครับเวทีคอนเสิร์ตนะครับหรือจะเต็มวงเต็มรูปแบบนะครับก็ตามงบ บอกมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือเจ้าภาพ นะครับที่อยากอยากจะได้ นะครับ ดนตรีเครื่องเสียงเวทีไฟประดับนะครับ ทีมงานบ้านสวนมีครบนะครับ ทุกรูปแบบ นะครับ ติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง แปด นะครับ วันนี้มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับชุด เสียงกลางแหลมนะครับ ของน้องมิกมิวสิกนะครับส่งมาให้ให้มาซอยอ้ายว่าว่าเออ อืม ให้อ้ายมาใส่เบิ่ง ว่า เป็นจั่งใดนะครับ นะครับคอยติดตามคลิปต่อไปครับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้า พ้อกันใหม่นะครับสวัสดีครับ